ก็เลยโพสต์หาช่างนะคะทาง Facebook ก็เลยมีน้องคนนึงนะคะ ทักมาบอกว่าจะแต่งให้ฟรี เราก็เลยบอกน้องเขาไปนะคะ ว่าหน้าตาเจ้าสาวเป็นลักษณะนี้ส่งรูปเจ้าสาวให้น้องเขาดู แล้วก็บอกรายละเอียดของชุดนะคะ ว่าชุดสีอะไรประมาณไหน ตอนนี้ก็ได้เวลารถมารับแล้วค่ะ วันนี้ก็เอาลูกชายไปด้วยนะคะอีฉันก็เลยต้องมีคาร์ซีทส่วนตัวไปด้วย สามีก็ถอดเอาไว้ให้นะคะ เอาไว้ให้ใช้ เพราะว่ารู้ว่าลูกชายจะไปงานกับอีฉันอีฉันไม่ได้เอารถส่วนตัวของอีฉันไปนะคะ เพราะว่าอีฉันขับรถไม่เป็นค่ะ ก็เลยต้องให้คนมารับ ส่วนรถของเราก็จอดอยู่เฉยๆเนาะเสียดายจังเลยค่ะที่ขับรถไม่เป็น ถึงขับเป็นก็ยังไม่มีใบขับขี่ คนที่ย้ายมาอยู่ไอซ์แลนด์นะคะสำหรับเรื่องใบขับขี่ และอาศัยอยู่ในไอซ์แลนด์หกเดือนขึ้นไปแล้ว ไม่สามารถใช้ใบขับขี่สากลที่มาจากไทยได้ค่ะ ฉะนั้นนะคะถ้าเราย้ายมาอยู่ไอซ์แลนด์เนี่ยแนะนำให้ไปทำใบขับขี่ของที่นี่นะคะมิฉะนั้นถ้าโดนตำรวจเรียกเนี่ยอาจจะโดนตักเตือน และถ้าคุณโดนตำรวจเรียกนะคะ คุณก็จะโดนเรียกอยู่ประจำเลยค่ะ เพราะว่าเขาก็จะมี number รถคุณอยู่ แต่งหน้าเจ้าสาวเสร็จแล้วนะคะ สวยเกินคาดมากๆ ตอนนี้เราก็มาถึงเขตที่จะจดทะเบียนสมรสกันแล้ว ก็เป็นเขตเดียวกับที่เรามายื่นตรวจสอบเอกสารที่จะแต่งงานนะคะ ตรวจสอบเอกสารแต่งงานหรือจดทะเบียนสมรสนี่ก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ค่ะ หลังจากจดทะเบียนสมรสหรือแต่งงานเสร็จแล้ว และมีความประสงค์ที่จะอาศัยอยู่ที่ไอซ์แลนด์ต่อ เราก็เอาเอกสารตรงนี้นะคะ ไปยื่นต่อให้ตมค่ะ งานจดทะเบียนสมรสเสร็จแล้วตื้นตันใจมากดีใจกับน้องเขามากค่ะ ตอนนี้เราก็มาทานข้าวต่อกันที่ร้านอาหารไทย เสร็จภารกิจของวันนี้แล้วกับลูกชายก็หลับปุ๋ยบนรถเลย
ค่ะ แล้วก็ได้เวลาไปรับลูกสาวที่โรงเรียนพอดีค่ะ